โอเค ในตัวผมมีหน้ากากถุงเท้าแล้วก็กระสุนปืนอีกเล็กน้อย ซึ่งกระสุนมันไม่พอใช้เลยจริงๆอะนะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเราในการเอาชีวิตรอดในเมืองซอมบี้แห่งนี้อะนะ อย่างแรกเลยผมว่าผมจะสำรวจบ้านในข้างหน้านี้ก่อน สิ่งแรกที่ผมเจอในบ้านนี้ก็คือสเต็ก ขอบคุณมาก แต่มันก็เป็นการเริ่มที่ดี ของคืนบ้านมาเท่านั้นแหละ เจอเจ้าบ้าซอมบี้มันตาขาวมาเลย แล้วผมยิ่งกลัวพวกซอมบี้นี้อยู่ด้วย ให้ผมอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะครับ อย่างแรกที่เป็นสิ่งสำคัญเลยผมจะตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อน แต่ตัดไปได้สักพักอะนะผมก็ได้ยินเสียงอะไรเดินเข้ามาหาผม อีกนิดเดียวผมก็เกือบจะโดนสวบแล้ว แล้วผมก็เจอบ้านหลังนี้ เหมือนมีอะไรบอกผมว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีของดีแน่ๆเลย ผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็เจอของดีจริงๆว่ะ เจอกล่อง craft แล้วผมได้ทำการ craft pickaxe มา craft เสร็จแล้วก็ขโมยโต๊ะ craft ต่อ แล้วก็ขโมยเตาเผา จังหวะนี้เก็บอะไรได้ผมเก็บไว้ก่อนอะรวมถึงคนดูด้วย แล้วผมก็แวะมาขุดหินบ้านนี้ซะหน่อย บอกเลยว่าปลวกกัดบ้านแรงไม่เท่าผมแน่นอน ขุดหมดแค่นั้นแหละ จังหวะนี้ท่าไม่ดีแล้วผมโดนซอมบี้ไล่มาเต็มเลย ผมขออนุญาตบรรจุกระสุนไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าข้างหน้ามันอันตรายผมวิ่งแทบตายกว่าผมจะรอดไม่ได้ แล้วพอมีเวลาผมก็มา craft ของรอเลย ตอนที่ผม craft เพลินๆอยู่นั้นมีซอมบี้ย่องมาหาผม ผมแม่งย่องมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงอะ เก็บซอมบี้เสร็จก็มา craft ต่อ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะมีสองตัวกำลังจ้องจะเล่นผมอีก แล้วเจ้าตัวนี้มันมีชุดเกราะกันกระสุนด้วย แต่ผินทื่อๆยังผมจะไปฟันเลยมันตายวะ ผมก็เลยสับตีนแตกหนีเลย หลังจากนี้ผมได้ทำการหนีเข้าป่า แล้วก็เจอกระเสาสัญญาณ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะติดต่อใครได้นะ เพราะมันไม่น่ามีใครเหลืออยู่ในโลกนี้แล้ว โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกปลอดภัยแล้วผมขอสำรวจบ้านหลังนี้ก่อน ผมหวังว่ามันจะไม่มีซอมบี้แล้วก็มีของดีๆให้ผมด้วยนะ เรากินขนมปังเสร็จแล้วก็เตรียมปืนไว้ให้พร้อม เผื่อซอมบี้โผล่มาผมจะได้ตั้มหน้ามันเลย แต่ก็นะมันก็ไม่ได้มีซอมบี้ ผมได้ทำการเผาเอาถ่านไว้ก่อน เพื่อที่เป็นแสงสว่างในคืนนี้ เพราะมันก็ใกล้จะมืดแล้ว ผมมองว่าบ้านหลังนี้มันก็โอเคเลยเหมาะแก่การทำ safe zone ของเรา ชีวิตเราก็ต้องมี safe zone บ้างอะนะ หลังจากนั้นผมก็ได้พยายามเก็บทรัพยากรทั้งหมดเท่าที่จะหาได้ แล้วก็ขึ้นมาดูจากที่สูง ซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วผมสามารถทำ safe zone ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยเลย แต่ก็ยังไม่ได้มีแผนว่าจะทำออกมาเป็นยังไง ก็จะคอยถูๆถ่ายๆไว้ก่อนนะนะ โอเค ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ผมต้องรีบกลับไปเอาถ่านที่ผมเผาไว้ ตอนนี้ผมจะปักไฟให้ทั่วเลย แต่ซอมบี้ก็พยายามจะเข้าบ้านเรา คืนนี้เราอาจจะต้องอยู่ชั้นบนๆไว้ก่อน เพราะแถวนี้ยังไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมกำลังปักไฟเพลินๆอยู่นั้น ผมก็ได้ตกลงมา ผมยังซวยได้มากกว่านั้นอีก ผมเข้าบ้านมาผมก็ได้เจอซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง แต่ผมก็จัดการได้ หลังจากที่ผมได้ปักไฟเสร็จ ผมก็ได้ดูวิวที่สะพาน ซึ่งมันก็สวยใช้ได้เลย บรรยากาศแถวนี้มันเหมาะกับการเอาชีวิตรอดมากๆเลย ถ้าไม่นับซอมบี้ตัวนั้นนะนะ ในตอนที่ผมนั่งไล่ปักท็อตไปอยู่นั้น ผมก็ได้เจอกล่องกล่องหนึ่ง ซึ่งของดีใช้ได้เลยแหละ แอปเปิลสี่ลูกบอกเลยว่าอยู่ได้หลายวันเลยนะเนี่ย ไม่หอมก็ให้มันรู้ไป โอเค ได้เวลาตั้งถิ่นฐานของเราแล้ว ผมได้ทำการเก็บของที่ไม่ได้ใช้ใส่เข้ามาในกล่อง แล้วก็วางเตาเผาที่ผมขโมยจากแต่ละบ้านมาโคตรน่าภูมิใจเลยว่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตียง แล้วผมก็ craft ได้แล้วไง โอเค ได้เวลาหาที่นอน โคตรชิล แต่ลืมไปว่าในโลกนี้มีแต่ซอมบี้ โอเค แผนของเราในวันนี้ก็คือเราจะขุดรั้วให้หมดเลย แล้วมาวางรอบๆฐานเรา ทีนี้มันก็จะได้ปลอดภัยสักที หลังจากนี้ก็เป็นการทำความสะอาดรอบๆบ้านเรา ตัดต้นไม้ อุดดิน โอเค so beautiful จัดเลยแถวบ้านเรา ทีนี้ผมก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาอยู่หนึ่งแล้ว เพราะตกกลางคืนมาผมรู้สึกว่าผมต้องแก้อยู่อย่างหนึ่งเว้ย แถวบ้านเรามืดจัดเลย แต่ระหว่างนั้นขอนอนก่อนแล้วกันเพิ่นหนาวไข่เลยว่าหิมะตกด้วย และเราก็แวะมาดูถ่านที่เราได้เผาไว้ ซึ่งในวันนี้ผมจะนำไปปักรอบๆบ้าน ภารกิจของเราในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมได้ทำการปักไฟในบ้านเรา ทั้งข้างนอกและก็ข้างใน แล้วผมได้เจอกล่องกล่องหนึ่งซึ่งเสียดายมากกล่องเปล่า แล้วผมก็ได้ทำการขุดเหมืองย่อมๆของผม เพื่อที่จะหาเหมืองใหญ่ๆอะนะ แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะมันไม่เจอเหมืองอะไรเลย โอ้วัยรุ่นเซ็งว่ะ แล้วเราก็เจอกล่องกันอีกแล้ว อุ้ยอาหารเต็มเลย แต่ขอเช็คก่อนมีซอมบี้ไหม ไม่มีเนาะโอเคกลับมาเอาต่อ และในช็อตนี้ผมเสียดายกระสุนมากเลย ผมได้ตกมาในชั้นชั้นหนึ่ง ซึ่งในนั้นซอมบี้อยู่เป็นขโยงอะ่ะ ผมจำเป็นที่ต้องใช้ปืนเพราะว่าซอมบี้มันเยอะมากจริงๆ โหแม่งล่อกระสุนผมเกือบหมดอะเหลือนัดสุดท้ายแล้วลูกเอ้ยเดี๋ยวอนาคตพ่อจะหาข้าวมาให้กิน ผมรู้สึกว่าผมต้องอัปเกรดอาวุธของตัวเองซะหน่อย ผมเลยได้ทำการ craft เงาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้อะซึ่ง damage ของมันก็เป็น damage แปดเยอะใช้ได้เลย โอเคภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการสำรวจคอนโดแถวๆบ้านเรา ในการสำรวจครั้งนี้ของเราได้เจอของดีบ้างของไม่ดีบ้างปะปนกันไปส่วนมากก็จะเป็นของดีผมได้เหล็กมาแล้วไงผมเลยไม่รอช้าอะไรที่จะ craft ถังน้ำ และเราในตอนนี้ก็ได้มีน้ำสะอาดในบ้านแล้ว และมันก็ไม่จำกัดด้วย พอมีน้ำผมก็ได้เริ่มทำฟาร์มเลย เพื่อที่อนาคตเราจะไม่อดตาย ตอนนี้มีขนมปังอยู่เก้าก้อน ไม่รู้จะหมดตอนไหนด้วย และในตอนนี้ก็จะเป็นการทำฟาร์มของผม ยาวๆกันเลย และในความเหนื่อยผมก็ได้ออกฤทธิ์แล้วทั้งชีวิตกินแค่แตงโมบอกเลยไม่อดตายแน่นอนพอผมทำฟาร์มเสร็จผมก็จะมาล่าแกะมาเข้าในบ้านเราไอ้เจ้าสองตัวนี้มันก็หลอกง่ายดีนะ เชียงเชียร์ออกลูกออกหลานให้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยเด้ออยู่แต่บ้านมันน่าเบื่อไงผมเลยออกไปหาของป่าดู แล้วผมก็ได้เจอกับฝูงไก่หมูไข่เต็มเลยว่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปสุ่มดวงกันว่าเราจะได้ลูกเจี๊ยบไหมในการที่ผมออกจากบ้านผมกลับบ้านไม่ทันด้วยเพราะว่าผมได้เจ้าหมูตัวนี้มาสองตัว มันเป็นภาระกับผมมากเลยแต่ผมก็ต้องการมันทั้งสองตัวนะแล้วรถกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ แต่ก็ได้มีซอมบี้มาล้อมเราอย่างกับเป็นเราเป็นดารา แล้วผมก็ได้ทำการสร้างหลุมเพื่อที่ให้หมูเจ้าพวกนี้มันอยู่ จะได้ไม่หนีไปไหนรวมถึงเจ้าพวกแกะด้วย ลงไปซะ ลงไป สวย เหนื่อยชิบหายเลยผักสัตว์ โอเคแล้วเราก็ได้เวลามาสุ่มดวงกัน ปรากฏว่าสี่ใบผมก็ได้ไก่มาหนึ่งตัว ก็ถือว่าโชคยังดีอยู่ แล้วผมได้ทำการออกมาหาของป่าอีกรอบ แต่ก็ได้เจอกับหมู่บ้านหมู่หนึ่ง บอกเลยว่าไม่รอดมือผมแน่นอน ขโมยหมดอะต่อจากนั้นผมได้มาเจอกับหมอนี่ มันหมอนี่มันจะขายกระสุนด้วย แต่เสียดายผมเผลอไปตีมัน ราคาเลยพุ่งสูงปี๊ดเลย ขอโทษได้ไหมล่ะ แค่นี้โกรธกันเลยเหรอ ทักทายนิดเดียวเอง ถึงราคาจะพุ่งสูงแต่ผมก็ยอมซื้ออะของมันต้องมีต้องใช้อะนะพอกลับถึงบ้านบอกเลยว่าของจุกมาก ผมได้กองข้าวมาหลายอัน ทีนี้ผมจะได้มีขนมปังกินแบบไม่อั้น อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องอาหารอีกหลายวันเลย ซึ่งต้องขอขอบคุณหมู่บ้านนั้นจริงๆ โอเค คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วแหละคนดู ถ้าใครอยากให้มี อี พี สองก็คอมเมนต์มา ถ้ามันถึง ห้าสิบ ไลค์ผมก็จะทำต่อ แต่ก็ไม่ถึงก็ล้มเลิกโปรเจกต์แค่นั้นแหละ